สวัสดีครับวันนี้ไร่ภูอ่าวน้อยพาเพื่อนมาทำ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ เนื่องจาก เราจะมาลองใช้ดูว่าดีจริงดังที่ท่านอาจารย์หลายคนแนะนำไหมครับ เราก็อยากจะมาลองกับสับปะรดเรานะครับ เนื่องจากว่า เขาว่าดีนะครับ เราก็เลยต้องทำดูว่าดีถ้าดีจริง เราก็จะได้ลดต้นทุนนะครับ วันนี้เราพาเพื่อนมาทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ อัตราของผมก็ หน่อกล้วย9กิโลครับ แล้วก็ น้ำกากน้ำตาลทรายนะครับ2ลิตรก็2โลครับ อัตราส่วนก็3ต่อ1นะครับ แล้วก็ถังหมักของเรานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสับหน่อกล้วยให้ได้9กิโลครับ หน่อกล้วยเราก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับ พอเรา หั่นครบแล้วนะครับผมหั่นเอา9กิโลนะครับ ผมหั่นรวม ทั้งหมดเลย9กิโลผมก็จะทำ9กิโลก็ใช้น้ำตาล กากน้ำตาลประมาณ2ลิตรนะครับนี่นะครับ หรือถ้าเพื่อนทำใช้น้อยก็อัตรา3ส่วนต่อ1ส่วนนะครับ ผมอยากจะลองดูว่าจุลินทรีย์ หน่อกล้วยกับจุลินทรีย์จาวปลวก ตัวไหน ที่ช่วยย่อยสลาย ได้ดีฝ่าครับเราฟังเข้ามาเราก็ยังไม่รู้ว่าตัวไหนมันดีกว่ากัน บางอาจารย์ก็ว่าหน่อกล้วยดีฝ่าบางอาจารย์ก็บอกว่าจุลินทรีย์จาวปลวกดีฝ่าช่วยย่อยสลาย พืชซากพืชซากอะไรอย่างเงี้ยปรับสภาพดินอันนี้เราผมก็อยากจะลองดูว่าตัวไหนดีฝ่าอัตราส่วนก็ นี่ครับ ใส่ลงไปครับ9กิโลผมทำไว้ทำเยอะไงอยากจะใช้ดูอยากทำลองกับสับปะรดดู ว่าสับปะรดที่ว่า มันจะได้ผลดีขนาดไหน เพราะว่าเกิด พืชผักผมว่าดีแน่นอนแต่อันนี้พวกสับปะรดเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันดีไหมผมก็อยากจะลองดูมันดีจริงไหมถ้าดีจริงเราจะได้ใช้ครับ แต่เขามีมานานแล้วครับแต่เราก็ไม่ได้ทำเราก็ต้องลองดูว่ามันดีแค่ไหน จุลินทรีย์เจ้า จุลินทรีย์ น้ำหมัก จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ หมักไว้10วันครับแล้วก็ คนทุกวันครับพอ10วันก็กรองมาเป็นใช้แล้วเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ผมก็จะลองดูแล้ว ว่า จุลินทรีย์หน่อกล้วยนี่ท่านอาจารย์บอกว่า ต่อยอด เป็นจุลินทรีย์ตัวอื่นได้อีกมากมายครับ เราเลยต้องทำดูครับ ก็ ง่ายๆครับเพื่อนๆมีหน่อกล้วยก็ลองมาทำดูกันนะครับ แล้วมาใช้ดูแบบเกษตรอินทรีย์ดูว่า1อันดับแรกเลย ประหยัดต้นทุน 2สุขภาพเราดี 3ถ้าเราทำเป็นการค้าสุขภาพผู้บริโภคดี โรคมะเร็งไม่มี เราก็ไม่ต้องเสียตังค์รักษาโรค นะครับ ถ้า ทำแบบน้อยๆเกษตรอินทรีย์เนี่ยผมว่ามันเหมาะกับการกระทำเกษตรแปลงไม่ค่อยใหญ่ เราก็ใส่วัตถุดิบลงไปนะครับ9 กิโล โอ้เต็มถังกันนั้นนะ เรากะว่าไม่เต็ม ผมไม่ได้เติมน้ำนะครับผมใช้แค่2อย่างคือ วัตถุดิบ3ส่วน หน่อกล้วย3ส่วนกากน้ำตาล1ส่วนครับ ตามสูตรทั่วไป นะครับ มาคุยเรื่องเกษตรอินทรีย์มันดีต่อตัวเราเอง ดีต่อผู้บริโภค แล้วก็ประหยัดทั้งต้นทุนทั้งตัวเราเองทั้งการรักษายาถ้าเราใช้เคมีนะครับ เราก็อนาคตเราก็ต้องป่วย มันก็ไม่มีความพอเพียงแต่เกษตรอินทรีย์เนี่ย ผมว่าน่าจะมีความพอเพียงครับ ดีนี่ครับเสร็จแล้ว โหเกือบเต็มเลยเราก็มาใส่นี่เลยครับ กากน้ำตาลลงไปครับ เพื่อนๆครับ อย่าเร่งเขาครับใส่ไป กากน้ำตาล กากน้ำตาลในบ้านผมแพงครับโลละ40เนาะ แต่ก็ เพื่อสุขภาพที่ดีฝ่า เราลองมาทำเกษตรอินทรีย์ดูบ้างครับเพื่อนๆ ไม่ลองทำผมทำมานานแล้วแต่เนี้ยถ้าแปลงใหญ่ผมก็ยังมี ตัวนั้นอยู่ ถ้าแปลงเล็กนี่ผมทำเกษตรแปลงเล็กๆดูแล้วก็ ลองดูใช้ดูว่าถ้าดีจริงผมก็ จะทำต่อไปครับ เพราะทุกอย่างมันต้องลองเองครับ เหมือนที่พระพุทธเจ้าบอกครับ ต้องลองถึงรู้ครับ แล้วก็คนทุกวันนะครับไว้10 วันแล้วก็เอามาใช้ได้ เดี๋ยวผมก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆว่าทำอะไรได้มั่ง ผมจะฉีดปรับสภาพดินก่อนอันดับแรก ก็ นี่ครับ มีอะไรแล้วก็คนครับ คนให้มันเข้ากัน สุดยอด คนทุกวัน มัน กากน้ำตาลนี่หอมเหมือนซีอิ๊วเลยนะก็ซีอิ๊วนี่แหละ ซีอิ๊วหวานอะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้า3 โลมันจะคลุกง่ายหน่อยถังใหญ่ๆนี่เราก็ใช้ถังเล็กไป คลุกให้เข้ากันครับ แล้วก็ปิดฝา เก็บไว้ในที่ร่ม คนทุกวัน พอ10 วันเราก็มาเปิดกอง นี่ครับ เราก็จะลองทำจุลินทรีย์ หน่อกล้วยดูครับ จากเราคนได้ที่แล้วเราก็ จะทำการปิดฝาแล้วก็ เก็บไว้แล้วมาคนทุกวัน10 วัน นะครับ ก็ อัปเดตข้อมูลดีๆโดยไร่ภูน้อย ทำ จุลินทรีย์หน่อกล้วยแบบง่ายๆใครๆก็ทำได้ แล้วเรามาลองใช้เกษตรอินทรีย์ดูนะครับว่าดีไหมครับท่านอาจารย์เขาจะได้เป็นประโยชน์จริงๆเพราะท่านอาจารย์ต่างๆที่เขาแนะนำมาเขาอยากให้เราทำให้มันเกิดประโยชน์จริงๆเราก็ลองมาลองทำดูแล้วเกิดเราทำแล้วสำเร็จดีแล้ว สุขภาพเราดีแล้วเราก็แบ่งปันไปเรื่อย ถ้าเกิดเป็นทำเป็นอาชีพเราก็จะเพื่อนๆในโลกเราก็จะมี พืชผักสมุนไพรที่ปลอดสารพิษนะครับ ก็เอาภาพมาฝากกันโดยไร่ภูน้อยครับผม แบ่งปันครับ ผมไม่ได้แบ่งปันผมก็ทำตามท่านอาจารย์ต่างๆที่แนะนำมาเราก็ได้ทำเพื่อไว้ใช้ในเกษตรของเรานะครับ แล้วผมก็เอาภาพที่ผมทำมาแบ่งปันเพื่อนๆดู ว่า แล้วทำแล้วเราทดลองใช้ดูว่าแบบไหนดีไม่ดีแล้วเอาไปใช้กับอะไรได้บ้าง เราก็จะมาแบ่งปันให้เพื่อนดู ก็อัปเดตโดยข้อมูลเอา อัปเดตข้อมูลดีๆโดยไร่ภูน้อยถ้าคลิปเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเราก็จะทำกันหลายๆอย่างแล้วก็แบ่งปัน ใช้ดูทดลองดูว่าดีไม่ดียังไงแบบไหนดีแบบไหนไม่ดี เราก็มาแบ่งปันครับ เผื่อเพื่อนๆที่ไม่รู้เผื่อเพื่อนๆที่ติดตามไร่ภูน้อยบางคนก็ยังไม่รู้ก็เราก็มีสิ่งดีๆแบ่งปันครับผมไร่ภูน้อยครับผม